สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยข่าววันนี้ครับจะเป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีความเคลื่อนไหวสำคัญเกิดขึ้นอยู่ 1 จุดครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันครับ วันนี้แอดมินก็เพิ่งได้ข่าวนะครับถึงสถานการณ์เครื่องบินตก และเครื่องบินลำนั้นครับมีการคาดกันว่าน่าจะมีนายเยฟกินีพิโกซิม ผู้นำของทางวากเนอร์ พร้อมกับเจ้าที่ระดับสูงของทางวากเนอร์เนี่ยบินมาด้วย ก็น่าจะมีสื่อหลายช่องนะครับลงไปแล้ว ไว้เดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปของนายพิโกซิม เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์กันเลยนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคซาปอริเซียครับ ท่านผู้ชมจะเห็นพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้ครับเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้นะครับ ตอนประมาณตี 5เพิ่งมีการอัปเดตข่าวสารออกมาครับว่าทางยูเครนได้มีการเคลื่อนกำลังจากทางเหนือ และก็ทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลุกเข้ามายึดพื้นที่บริเวณใจกลางหมู่บ้านโลโบติเน่รวมถึงพื้นที่ทางตอนใต้ที่ทางรัสเซียครอบครองอยู่ หลายคนก็คงจะสงสัยครับว่าเมื่อวันก่อนในแอดมินเพิ่งมีการอัปเดตข้อมูลออกมาเอง ว่าทางรัสเซียมีการเสริมกำลัง และมีการโต้กลับทางยูเครน บริเวณใจกลางหมู่บ้านโลโบติเน่แล้วทำไมวันนี้เนี่ยถึงมีการอัปเดตออกมาว่าทางยูเครนสามารถยึดหมู่บ้านโลโบติเน่ได้โดยเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ หลังจากที่มีการอัปเดตนะครับว่าทางยูเครนเข้ามายึดหมู่บ้านโลโบติเน่แล้วก็มีการปักธง หลังจากนั้นก็มีการอัปเดตออกมาว่าเหตุผลที่ทางรัสเซียได้มีการเสริมกำลังบริเวณหมู่บ้านโลโบติเน่นั้นเกิดขึ้นเพื่อสับเปลี่ยนกำลังพลครับ มีการสับเปลี่ยนกำลังรบหลักของทางรัสเซียที่ทำการรบในหมู่บ้านโลโบติเน่แล้วเกิดความเหนื่อยล้านะครับ มีการสับเปลี่ยนกำลัง หลังจากที่กำลังรบที่ต่อสู้ในโรโบติเน่ตั้งนานเนี่ยถอนกำลังออกหมด ทหารชุดใหม่ที่เข้าไปเสริมกำลังนะครับก็ทำการถอนกำลังด้วย บางท่านอาจจะเคยได้ยินกลศึกตัวนี้ครับที่เขาเรียกว่าการเพิ่มพลถอยทัพ มีลักษณะคล้ายคลึงกันมากครับทางรัสเซียมีการเสริมกำลัง และมีการโต้กลับทำให้การรุกของทางยูเครนในช่วงนั้น เกิดการชะงัก และใช้เวลาจังหวะนั้นถอนกำลังรบออกมา ปัจจุบันนะครับมีการวางกำลังรอบนอกหมู่บ้านโลโบติเน่กองกำลังของทางรัสเซียครับมีการวางกำลังไว้บริเวณพื้นที่นะครับที่อยู่ทางใต้ของหมู่บ้านโลโบติเน่ทีนี้ครับหลังจากที่ทางยูเครนเนี่ยยึดหมู่บ้านโลโบติเน่ได้แล้วแอดมินคาดว่าน่าจะมีการชะลอการรุกสักวัน2วันเพื่อให้กำลังรบได้มีการพักบ้างนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเป้าหมายต่อไปของทางยูเครนก็คือการรุกลงมาเพื่อเข้าตี โนโวโปโคฟิฟกาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของหมู่บ้านโรโบติเน่แต่ทางยูเครนจะรุกลงมาอย่างเดียวก็ไม่ได้ยูเครนอาจจะมีการเปิดแนวรบบริเวณทางตะวันตกและก็ทางตะวันออกเพื่อขยายพื้นที่การรบให้กว้างขึ้นหากรุกลงใต้อย่างเดียวเนี่ยกองกำลังของทางยูเครนอาจจะถูกตีโต้ได้โดยเป้าหมายการรบในภูมิภาคซาปอริเซียตอนนี้ครับก็คิดว่าทางยูเครนน่าจะมีการเล็งเป้าอย่างน้อยๆครับก็อยากจะให้ถึงเมืองต็อกมาร์กซึ่งเป็นเมืองสำคัญและก็เมืองใหญ่นะครับถือว่าเป็นแนวป้องกันหลักชั้นแรกของทางรัสเซียด้วยคาดว่าวันนี้ทางยูเครนอาจจะยังไม่รุกต่อในพื้นที่ของโรโบติเน่นะครับอาจจะมีการพักวัน2วันนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับหากมีการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ